ทุกคนครับวันนี้ผมจะมาแกล้งน้องโฟกัสนะครับผมจะใส่ชุดไดโนเสาร์เนี่ยมากวนน้องแต่ก่อนกวนเนี่ยผมต้องแปลงร่างก่อนนี่ เดี๋ยวมา เสร็จแล้วนะครับจะเริ่มแกล้งเลยดีกว่า กวนน้องกวนน้อง เอ้ย
ดูโฟกัสเล่นเกมอยู่ โอ้อะไรของพี่ฟิล์มเนี่ยเล่นเกมมากวนทำไมเนี่ยโอ้ แกโฟกัสดีนะใช่ไหมพี่ฟิล์มได้เจอดีแน่
เจอกัน
เสร็จโฟกัสได้จ้า
อะไรอ่ะ